คุณรู้ไหมว่า สมองของเราคือกุญแจที่เชื่อมไปถึงจักรวาล แต่มีกุญแจดอกหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ว่ามีอยู่ ทุกวันเราติดอยู่ในคลื่นสมองเบต้า เครียดกังวลไม่หยุดคิด แต่นั่นไม่ใช่จุดที่เราจะเปลี่ยนชีวิตได้ คลื่นที่พาเราเข้าถึงจิตใต้สำนึกคือ Alpha และลึกลงไปคือ Theta ที่นั่นคือประตูสู่การเขียนชีวิตใหม่ คุณแค่ต้องหายใจลึก ปล่อยวาง และปล่อยให้ตัวเองผ่อนคลาย สมองจะลดความถี่โดยอัตโนมัติ จากนั้น ลองนึกภาพชีวิตที่คุณอยากเป็น ไม่ใช่แค่เห็น แต่ต้องรู้สึกว่าคุณเป็นคนนั้นอยู่แล้ว เมื่อสมองกับหัวใจตรงคลื่นกัน จักรวาลก็เริ่มขานรับคุณทันที นี่คือวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ความฝัน ฝึกแบบนี้ทุกคืน แค่ไม่กี่นาที คุณกำลังบอกจิตใต้สำนึกว่า นี่คือชีวิตใหม่ของฉัน แล้วคุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมคลื่นความรู้สึกใหม่ ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่คุณเปลี่ยนข้างในแล้ว ทุกคืนก่อนนอน คือประตูสู่การเขียนชีวิตใหม่ คืนนี้คุณพร้อมจะเปิดประตูนั้นหรือยัง อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก และกดเป็นเพื่อนเราไว้เพื่อรับข้อมูลดีๆทุกวัน